3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง UP TO ME Channel ช่วงพาเข้าครัว วันนี้เรามาทำเมนูแกงจืดเต้าหู้ไข่ไก่สับกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับหมักเนื้อไก่ ไก่สับ น้ำตาลทราย เกลือ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส พริกไทยป่น ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงในไก่สับ และคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วให้หมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ระหว่างนี้มาเตรียมส่วนผสมอื่นกันค่ะ มีผักกาดขาว เห็ดหูหนู เต้าหู้ไข่ รสดีซุปก้อน คืนช่าย ต้นหอม รากผักชีรากขึ้นช่าย กระเทียมโขลก พริกไทยป่น กระเทียมเจียว น้ำเปล่า 1 ลิตร วันนี้จะมาลองใช้รสดีซุปก้อนแบบไม่ปรุงอะไรเพิ่มกันนะคะ ข้างกล่องเขียนว่า หากต้องการรสชาติเข้มข้นให้ใช้2ก้อนค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง ใส่กระเทียมโขลก ใส่รากผักชีรากขึ้นช่าย คนให้รสดีซุปก้อนละลายจนหมด ใส่ไก่หมักที่หมักไว้นะคะ เราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เพื่อนท่านไหนอยากเปลี่ยนเป็นหมูสับหรือเนื้อสับก็ได้นะคะ ใส่ก้านผักกาดขาว ตามด้วยใบผักกาดขาว เห็ดหูหนู หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าก็ได้นะคะ ใส่แครอทก็อร่อยค่ะ ใส่พริกไทยป่น ใส่เต้าหู้ไข่ ต้นหอม คืนช่าย เสร็จแล้วค่ะกับแกงจืดเต้าหู้ไข่ไก่สับทำง่ายมากเลยค่ะ แค่ใช้รสดี2ก้อนกับน้ำ1ลิตร มีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ